คุณพ่อคุณแม่คนไหนที่มีลูกอยู่ในช่วงวัยกำลังซุกซน อยากรู้อยากเห็นหรือหยิบจับนู่นนี่นั่นกันไหมคะ ขอแนะนำสองเล่มนี้เลยค่ะ เล่มแรก หนังสือบอร์ดบุ๊กรู้ไหมมีอะไรอยู่ในร่างกายของเรา หนังสือเล่มนี้จะตอบคำถามข้อสงสัยเกี่ยวกับส่วนประกอบของร่างกาย เรียนรู้เกี่ยวกับการทำงานของอวัยวะต่างๆ เข้าใจหน้าที่และความสำคัญของอวัยวะนั้นๆ ทั้งโครงกระดูกในร่างกายของเรามีอะไรกันบ้าง เมื่อเราทานอาหารจะย่อยแบบใด และมีเนื้อหาอื่นๆ เกี่ยวกับร่างกายที่ทำให้น้องๆมาค้นหา เล่มที่สอง หนังสือบอร์ดบุ๊กรู้ไหมทำไมเราถึงต้องเข้านอน หนังสือเล่มนี้จะตอบคำถามข้อสงสัยเกี่ยวกับการที่เด็กๆต้องเข้านอนทุกคืน และได้เรียนรู้ประโยชน์ของการนอน และการนอนของสัตว์ชนิดต่างๆ ทำไมเราถึงต้องนอนด้วยนะ โลมาหลับแบบไหนกัน และยังมีสัตว์อื่นๆอีก น่าสนุกจังเลย ซึ่งทั้งสองเล่มนี้จะเป็นหนังสือแบบ Lift-the-flap จะมีข้อความและรูปภาพซ่อนอยู่ภายใต้แผ่นเปิดปิด ที่จะทำให้เด็กๆ และผู้ปกครองได้สนุกในการค้นหาคำตอบไปด้วยกัน แถมยังมีภาพประกอบที่น่ารัก และสีสันนุ่มนวลเสริมสร้างจินตนาการให้กับเด็กๆได้ดีเลย บอกเลยเพื่อความสุขของลูกๆของคุณ คุณพ่อคุณแม่ควรซื้อให้น้องๆหนูๆกันนะคะ